อยากรู้ค่ะ พนักงานออกบ่อยทำยังไงดีคะ
ก็มันต้องแก้2ส่วนนะส่วนแรกก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งว่าคือถ้าวันหนึ่งพนักงานเขาอยู่กับเรามานานๆปฏิบัติงานได้ดีเก็บหอมรอมริบแล้ววันหนึ่งเขาอาจจะอยากเติบโตไปทำธุรกิจอย่างอื่นของตัวเองหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องทำใจก็ต้องปล่อยต้องส่งเสริมต้องยินดีเขาด้วยแต่ว่าถ้าเกิดจากการที่ว่าเข้าเข้าออกออกเปลี่ยนบ่อยๆปวดหัวเดี๋ยวออกเดี๋ยวอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปแก้ด้วยการ แก้ที่ตัวเราก่อนเอาหลักธรรมะเข้ามาช่วยเราดูว่าเราเองเนี่ยเป็นนายจ้างหรือเจ้านายที่ดีพอหรือยังเราตวาดเขา ตำหนิประจานหรือว่าใช้ เขาเรียกว่า ความเป็น เจ้านายอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ไปดูจิตใจของเขาเนี่ยหรือเปล่าหรือ วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยเราคุยกับเขาหรือยังว่าเราชอบไม่ชอบอะไรเรามีกฎระเบียบของร้านเรายังไงเรามี อัตราค่าจ้างยังไงมีเงินผลตอบแทนมีค่า คอมมิชชั่นหรือว่าค่าเงินเป้าหรืออะไรยังไงเนี่ย เราได้บอกเขาชัดเจนไหมเรามีการหักเงินจากเรื่องอะไรบ้างมีค่าปรับอะไรมีสวัสดิการอะไรเราต้องย้อนไปดูตัวเราด้วยอย่าไปมองแต่ว่าพนักงานเข้าเข้าออกแต่ถ้าเกิด เราดูแล้วเราก็ทำ ถูกต้องตามหลักของการบริหารที่ดีแล้วคุยชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วเนี่ย ผมก็เชื่อว่าอาจจะมีพนักงานที่เข้าเข้าออกบ้างแต่ผ่านเวลาไปเนี่ยมันก็จะคัดกรองจนทำให้มีพนักงานที่ เหมาะกับเราแมทกับเราอยู่กันไปนานๆอยู่กันจนเขาเติบโตไป อย่างที่บอกตอนแรกก็คืออาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองในอนาคตอันนี้ก็ต้องปล่อยแล้วก็ส่งเสริมกันครับ